เมื่อกี้เรนบอกว่าน้องเรียนการแสดงเหรอ
ครับ
มาหาวัตถุดิบ
ครับ
แล้วนี่เจอละ
คิดว่างั้นครับ
ดีนะน้องชื่ออะไรนะเราอะ
สัญชัยครับ
Sunshine on my shoulder makes me happy.
หวังว่าเพื่อนพี่คงจะไม่ใช่วัตถุดิบให้น้องฝึกการแสดงหรอกนะ
เชิญครับ ผมหิวแล้ว